ครับวันนี้จะมาสาธิตการทำงานของเรดาร์ของโดรน nacdrone รุ่น NT10P นะครับ ก็อันดับแรกเราตั้งเรดาร์ไว้ที่ 2 เมตรนะครับ ตรงนี้จะมีเนินดินอยู่ 1 เนินนะครับ ตอนนี้สตาร์ทมอเตอร์แล้วครับ ขึ้นด้วยโหมดปกติ นะครับ หลังจากนั้นสับสวิตช์ มาที่ปุ่มล่างสุดก็คือเข้าโหมด AB ตัวโดรนจะลดระดับลงมาที่ 2 เมตร
AB work.
นะครับ ทีนี้ พอเราวิ่งไปที่เนินดิน ไปค้างที่เนินดิน โดรนจะค่อยๆยกตัวขึ้น นะครับ ทีนี้ลองออกจากเนินดินดู โดรนก็จะค่อยๆลดระดับลงมานะครับ อยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ทีนี้ ถ้าเราบินเร็วๆเข้าหาเนินดินล่ะ
Level first voltage.
ก็ ขยับขึ้นลงนิดหน่อยนะครับ
Level first voltage.
ลองดูนะครับ ขยับขึ้น แล้วก็ลงนิดหน่อย
Level first voltage.
ระวังนะครับ บินในพื้นที่ที่ เป็นภูเขา
Level first voltage.
นะครับ สวัสดีครับ